ประวัติพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช ทรงเป็นปฐมกษัตริย์แห่งพระบรมราชจักรีวงศ์ และทรงเป็นผู้สถาปนากรุงรัตนโกสินทร์เป็นราชธานี พระองค์ทรงวางรากฐานสำคัญให้แก่ประเทศไทยในด้านต่างๆ หลังจากการล่มสลายของกรุงศรีอยุธยา พระนามเดิม ทองด้วงวันพระราชสมภพ 20 มีนาคม พุทธศักราช 2279 ในสมัยอยุธยา ปราบดาภิเษก 6 เมษายน พุทธศักราช 2325 ราชวงศ์จากราชธานีกรุงรัตนโกสินทร์ เสด็จสวรรคต 7 กันยายน พุทธศักราช 2352 รวมพระชนมายุ 73 พรรษาครองราชย์ 27 ปี พุทธศักราช 2325 ถึง 2352 เส้นทางสู่ราชบัลลังก์ การรับราชการ ก่อนขึ้นครองราชย์ทรงรับราชการในสมัยสมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรีพระเจ้าตากสินมหาราชชัยโดยทรงมีสติปัญญาและความสามารถในการรบเป็นอย่างสูงได้รับตำแหน่งสำคัญและเป็นแม่ทัพคู่พระทัยใหญ่นาง การปราบปรามข้าศึกและรวบรวมอาณาจักรบรรดาศักดิ์สำคัญ ทรงได้รับพระราชทานบรรดาศักดิ์สูงสุดคืออาจารย์สมเด็จเจ้าพระยามหากษัตริย์ศึกเป็นตำแหน่งทางทหารที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในสมัยกรุงธนบุรีการสถาปนาราชวงศ์ภายหลังเหตุการณ์ความวุ่นวายในปลายรัชกาลสมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรี บรรดาข้าราชการและขุนนางได้อัญเชิญหญิงพระองค์ขึ้นปราบดาภิเษกเป็นพระมหากษัตริย์ เมื่อวันที่ 6 เมษายน พุทธศักราช 2325 และทรงสถาปนาราชวงศ์จักรีขึ้น พระราชกรณียกิจที่สำคัญในการสร้างชาติ พระราชกรณียกิจหลักของพระองค์คือการสร้างความมั่นคงและฟื้นฟูบ้านนางเมืองหลังสงครามและการวางรากฐานของกรุงรัตนโกสินทร์ให้มีความเจริญหญิงรุ่งเรืองสืบไปการสถาปนาราชธานี ทรงย้ายราชธานีจากกรุงธนบุรีมายังฝั่งตะวันออกของแม่น้ำเจ้าพระยาบริเวณกรุงเทพมหานครในปัจจุบันโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สร้าง พระบรมมหาราชวังและวัดพระศรีรัตนศาสดารามวัดพระแก้วและทรงประกอบบาทพิธียกเสาหลักเมือง เมื่อวันที่ 21 เมษายน พุทธศักราช 2325 พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช ทรงเป็นผู้ที่นำพาประเทศชาติให้รอดพ้นจากภัยสงครามมหาวิทยาลัยและทรงสร้างกรุงเทพมหานครให้เป็นศูนย์กลางแห่งความรุ่งเรืองของชาติมาจนถึงปัจจุบัน